สวัสดีครับ แอดเคยพาทัวร์บ้านโพรงกระต่ายที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังไปเรียบร้อยแล้ว ใครยังไม่ได้ดูตามกลับไปดูในช่องได้นะ ส่วนคลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปพบกับบ้านของมักเกิลกันบ้าง กับคลิปเจาะลึกบ้านเลขที่ 4 ซอยพรีเวตบ้านที่แฮร์รี่พอตเตอร์อาศัยอยู่กับลุงและป้า รวมถึงลูกพี่ลูกน้องดัดลีย์เดอร์สลีย์แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือกด Super Thanks สนับสนุนบ่นหนังโดยตรงได้นะ นายและนางเดอร์สลีย์เจ้าของบ้านเลขที่ 4 ซอยพรีเวตภาคภูมิใจนักที่จะบอกว่าพวกเขาเป็นคนปกติธรรมดาที่สุด เชื่อเขาเลย พวกเขาจะเป็นมนุษย์คู่สุดท้ายที่คุณคิดถึงว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องแปลกประหลาดหรือลึกลับ เพราะพวกเขาจะไม่มีวันเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไร้สาระแบบนั้นเด็ดขาด ศิลาอาถรรพ์บทที่ 1 เด็กชายผู้รอดชีวิต
Wake up, cousin! We're going to the zoo!
บ้านเลขที่ 4 ซอยพรีเวตตั้งอยู่ในหมู่บ้านลิตเติ้ลวิงจิงเขตเซอร์เรย์ทางตอนใต้ของลอนดอน ประเทศอังกฤษ มันเป็นบ้านของสามีภรรยามาร์เกิล เวอร์นอน และเพทูเนียเดอร์สลีย์หลังจากที่พวกเขาแต่งงานกันในปี 1978 ทั้งสองซื้อบ้านหลังนี้แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ พร้อมกับสร้างครอบครัวกันในบ้านหลังนี้ 2 ปีหลังจากนั้นทั้งสองก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนชื่อดัดลีย์เดอร์สลีย์และในปลายปี 1981 ครอบครัวเดอร์สลีย์ต้องจำใจต้อนรับสมาชิกคนที่ 4 เข้ามาในบ้าน นั่นก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์หลานชายของพวกเขา ลูกชายของเจมส์และลิลลี่พอตเตอร์ น้องสาวผู้ล่วงลับของเพทูเนีย บ้านเลขที่ 4 ซอยพรีเวตถูกอธิบายว่าเป็นบ้านทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสหลังใหญ่ที่เงียบสงบและสะอาดสะอ้าน สมกับฐานะเจ้าของบ้านอย่างเวอร์นอนเดอร์สลีย์เจ้าของตำแหน่งผู้อำนวยการบริษัทกรันนิงส์บริษัทผลิตสว่าน แล้วถ้าดูจากโทนสีส่วนใหญ่ในบ้านจะเป็นสีพีชกับสีชมพูแซลมอน สีที่ดูไร้มนต์ขลังอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นอะไรที่เพทูเนียเดอร์สลีย์ชื่นชอบเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นครับ บ้านที่ไม่ต้อนรับเวทมนต์หลังนี้ ก็มักจะเจอเรื่องที่แสนน่าเหลือเชื่อและวุ่นวายมากมาย นับตั้งแต่วันที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์นำห่อผ้าที่ห่อหุ้มเด็กชายตัวน้อยแฮร์รี่พอตเตอร์มาวางไว้บนบันไดหน้าประตูบ้านเลขที่ 4 และแฮร์รี่ก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ดัมเบิลดอร์ทิ้งไว้ แต่เขายังเพิ่มเวทมนต์ป้องกันอันแข็งแกร่ง เพื่อให้แฮร์รี่ได้รับการคุ้มครองอย่างสมบูรณ์แบบจากลอร์ดโวลเดอมอร์และผู้เสพความตาย ในขณะที่เขาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ ภายใต้เวทมนต์โบราณของลิลลี่ และสายเลือดที่อยู่ในตัวของเพทูเนีย
Hurry up. Bring my coffee, boy.
Yes, Uncle Vernon.
แฮร์รี่พอตเตอร์อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้จนถึงปี 1997 วันที่เขามีอายุครบ 17 ปีบริบูรณ์ ซึ่งเป็นช่วงที่โวลเดอมอร์กลับมาเรืองอำนาจ และผลกระทบนั้นส่งผลให้ครอบครัวเดอร์สลีย์จำเป็นที่จะต้องย้ายออกไปจากบ้าน ในตอนแรกพวกเขาจะไม่ยอมย้ายออกไป เพราะลุงเวอร์นอนเชื่อว่าแฮร์รี่พยายามกุเรื่องลอร์ดโวลเดอมอร์ขึ้นมาให้พวกเขากลัว เขาเชื่อว่าแฮร์รี่วางแผนที่จะยึดบ้านเลขที่ 4 ไปเป็นของตน บ้านของเรา ราคาบ้านแถวนี้พุ่งสูงยังกะจรวด แกต้องการให้เราออกไปให้พ้นทาง แล้วแกจะได้ทำอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๋ย แล้วก่อนที่เราจะรู้ตัวโฉนดบ้านก็จะกลายเป็นชื่อแก ลุงเวอร์นอนตะโกน ลุงเสียสติไปแล้วหรือไง เผื่อลุงจะลืมไป ผมเองก็มีบ้านที่พ่อทูนหัวทิ้งไว้ให้หลังหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมจะต้องการหลังนี้ไปทำไม มันเต็มไปด้วยความทรงจำแสนสุขหรือไง แฮร์รี่ถามเสียงแข็ง เครื่องรางยมทูตบทที่ 3 พวกเดอร์สลีย์จากไป สุดท้ายแล้วพวกเดอร์สลีย์ก็ยอมย้ายออกไป แล้วเดินทางไปหลบซ่อนอยู่ที่เซฟเฮาส์ของภาคี และเมื่อสงครามจบลงก็ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่า พวกเขากลับมาอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 4 หลังสงครามหรือไม่ รวมถึงไม่มีข้อมูลว่าหลังจากที่ดัดลีย์แต่งงาน เขาได้ย้ายกลับมาอยู่ที่นี่หรือเปล่า และต่อไปนี้แอดจะพาทุกคนไปทัวร์บ้านเลขที่ 4 ซอยพรีเวตกันครับ บริเวณรอบบ้านเลขที่ 4 ซอยพรีเวตด้านหน้าบ้านหลังใหญ่ ประดับด้วยแนวรั้วต้นไม้ตัดเรียบ มีสนามหญ้าสีเขียวขจีขนาดไม่ใหญ่มาก มีแปลงดอกไฮเดรนเยียพุ่มใหญ่อยู่หน้าบ้าน มันงอกงามชิดกับหน้าต่างห้องนั่งเล่น แฮร์รี่มักจะมานอนซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาจะมองไม่เห็นเขา เว้นเสียแต่ว่าถ้าลุงเวอร์นอนกับป้าเพทูเนีย ยื่นหัวออกมาจากหน้าต่าง และก้มลงมองแปลงดอกไม้ ก็จะเห็นแฮร์รี่นอนอยู่อย่างชัดเจน นอกจากนั้นในปี 1996 วันที่ดัมเบิลดอร์มารับตัวแฮร์รี่ถึงบ้านเลขที่ 4 เขาถึงกับเอ่ยปากชมแปลงดอกไม้ที่ไม่ได้มีแค่ดอกไฮเดรนเยีย แต่ยังมีต้นลิลลี่แอฟริกันที่งอกงามอยู่หน้าบ้าน ส่วนหลังบ้านเลขที่ 4 มีขนาดที่พอเหมาะ ไม่เล็กไม่ใหญ่และเรียบร้อยมาก มีสนามหญ้าสีเขียวมรกต มีพุ่มดอกกุหลาบ มีแนวรั้วต้นไม้ที่แฮร์รี่เห็นดวงตากลมโตของดับบี้ที่กำลังแอบมองเขาเป็นครั้งแรก มีม้านั่งในสวนที่แฮร์รี่เคยถูกทำโทษให้ทาสีใหม่ หลังจากที่เขาแกล้งเสกคาถาปลอมๆใส่ดัดลี่ จนทำให้ป้าเพทูเนียโกรธจัด ส่วนหลังบ้านยังมีต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง เป็นต้นไม้ที่แฮร์รี่เคยปีนขึ้นไปอยู่บนนั้นเพื่อหนีเจ้าริปเปอร์ สุนัขพันธุ์บูลด็อกตัวโปรดของป้ามาร์ชหลังจากที่แฮร์รี่บังเอิญไปเหยียบเท้ามันเข้า มันเลยวิ่งไล่กัดเขา ซึ่งกว่าแฮร์รี่จะลงมาจากต้นไม้ได้ก็เลยเที่ยงคืนไปแล้ว เพราะป้ามาร์ชไม่ยอมเรียกเจ้าริปเปอร์เข้าบ้านสักที เรื่องนี้ทำเอาดัดลี่หัวเราะจนน้ำตาไหลอยู่จนถึงทุกวันนี้ นอกจากนั้นส่วนหลังบ้านยังมีเพิงไม้เล็กๆ ที่ข้างในมีแมงมุมสีเทาตัวใหญ่ มีเรือนกระจกที่ดัดลีย์เคยโยนเต่าของเขาไปบนหลังคาเพื่อประท้วงพ่อแม่ หลังจากที่แฮร์รี่ได้ห้องเก็บของเล่นเก่าของเขาไปเป็นห้องนอนส่วนตัว แต่ถึงเขาจะประท้วงด้วยวิธีไหน เขาก็ไม่เคยได้ห้องนั้นคืนมาเลย บริเวณใกล้เคียงซอยพรีเวตลิตเติ้ลวิงจิง มีซอยที่ชื่อว่าวิสเทเรีย ใกล้ๆกับซอยพรีเวตมันเป็นซอยที่มิสซิสฟิก สควิปและหนึ่งในสมาชิกภาคีนกฟินิกซ์อาศัยอยู่ที่นั่นพร้อมกับแมวของเธอ มีถนนชื่อว่าแมกโนเลียเครเซนมันเป็นถนนที่แฮร์รี่เจอเข้ากับซีเรียสแบล็กเป็นครั้งแรก ในร่างของสุนัขสีดำตัวใหญ่ ก่อนที่รถเมล์อัศวินจะมารับเขาไปที่ร้านหม้อใหญ่รั่ว และถนนแมกโนเลียเครเซนอยู่ใกล้กับสนามเด็กเล่น สถานที่ที่แก๊งของดัดลีย์มักจะคอยแกล้งคนอื่นอยู่เสมอ นอกจากนั้นครับ ยังเป็นที่ที่แฮร์รี่กับดัดลีย์เผชิญหน้ากับผู้คุมวิญญาณ ภายในบ้านเลขที่ 4 ซอยพรีเวต เริ่มที่ชั้นล่างก่อนนะครับ ด้านหน้าบ้านจะมีประตูที่มีเลข 4 ทำด้วยทองเหลืองประดับอยู่ มีช่องหย่อนจดหมายสำหรับบุรุษไปรษณีย์ และเมื่อเปิดประตูเข้าไปจะเจอกับทางเดินเล็กๆ ซึ่งระหว่างทางจะผ่านตู้เก็บของใต้บันไดสำหรับแฮร์รี่มันคือห้องใต้บันไดของเขา ห้องแคบๆที่เขาอาศัยอยู่ตั้งแต่เด็ก ภายในห้องนั้นจะประกอบไปด้วยเตียงนอนที่พอสำหรับเด็กชายหนึ่งคน ของใช้ส่วนตัวนิดหน่อย และแมงมุมหลายตัว ซึ่งแฮร์รี่คุ้นชินกับพวกมันเป็นอย่างดี แต่ทันทีที่จดหมายจากฮอกวอตส์จ่าหน้าซองถึงแฮร์รี่ พร้อมระบุว่าห้องใต้บันได ลุงเวอร์นอนเลยจำเป็นต้องยกห้องเก็บของเล่นของดัดลีย์ให้กับแฮร์รี่เพื่อหนีจดหมาย แล้วจัดแจงเปลี่ยนห้องใต้บันไดให้กลายเป็นตู้เก็บของใช้ของแฮร์รี่ จากนั้นก็ล็อกกุญแจไว้ไม่ให้แฮร์รี่แตะต้องระหว่างปิดเทอม ต่อไปเป็นห้องนั่งเล่นที่มีโซฟานุ่มๆ มีทีวีจอใหญ่ มีเครื่องเสียงที่ป้าเพทูเนียชอบฟังข่าว มีเตาผิงที่ด้านบน เต็มไปด้วยรูปถ่ายครอบครัวเดอร์สลีย์แต่ไม่มีรูปไหนเลยที่บ่งบอกว่าบ้านนี้มีเด็กชายอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ ในห้องนี้ไม่มีร่องรอยเลยว่ามีเด็กผู้ชายอีกคนอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย แต่แฮร์รี่พอตเตอร์ยังอยู่ที่นี่ และกำลังนอนหลับอยู่ แต่ก็จะนอนได้อีกไม่นานหรอก เพราะป้าเพทูเนียของเขาตื่นแล้ว และเสียงแหลมเสียดหูของป้าก็เป็นเสียงแรกของเช้าวันนี้ ศิลาอาถรรพ์บทที่ 2 กระจกล่องหน
Up! Get up! Now!
ปี 1994 ห้องนั่งเล่นบ้านเลขที่ 4 เละเป็นโจ๊ก เมื่อครอบครัววิสลีย์เดินทางมาที่บ้านหลังนี้ เพื่อมารับแฮร์รี่ไปงานควิดดิชเวิลด์คัพด้วยเครือข่ายผงฟลู แต่มันกลับเป็นเรื่องที่ผิดพลาดอย่างมหันต์เพราะในตอนนั้นลุงเวอร์นอนตอกไม้กระดานปิดตายเตาผิงไปแล้ว แต่เมื่อพวกวีสลีย์ที่ประกอบไปด้วยนายวีสลีย์เฟร็ดจอร์จและรอนเดินทางมาถึงเตาผิงแล้วอัดกันอยู่ในนั้นพวกเขาทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากการใช้เวทมนต์ระเบิดเตาผิงจนทำให้ห้องนั่งเล่นเละเทะไปหมดแถมเฟร็ดกับจอร์จที่ตอนนั้นกำลังต้องการทดสอบสินค้าของตัวเองพวกเขาแกล้งทำลูกอมลิ้นล้นตกไว้ที่พื้นซึ่งแน่นอนว่าดัดลีย์รีบหยิบมากินอย่างรวดเร็วแล้วมันก็ทำให้ลิ้นของดัดลีย์ทะลักออกมายาวเกือบ1 เมตร นอกจากนั้นห้องนั่งเล่นยังเคยต้อนรับกองระวังหน้าที่มารับตัวแฮร์รี่ไปยังบ้านเลขที่ 12 กริมโมเพลสต้อนรับอัลบัส ดัมเบิลดอร์ที่มารับตัวแฮร์รี่ด้วยตัวเองในปี 1996 และในปี 1997 กับเหตุการณ์สำคัญนั่นก็คือพอตเตอร์ 7 คนเป็นคืนสุดท้ายที่แฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ที่นั่นก่อนที่เขาจะอายุครบ 17 ปีบริบูรณ์
Harry, your eyesight really is awful.
Right then.
มาที่ห้องครัวครับห้องครัวบ้านเลขที่ 4 เต็มไปด้วยเครื่องใช้ที่ทันสมัยมีทีวีจอกว้างให้ดัดลี่ดูระหว่างกินข้าวมีโต๊ะอาหารตัวใหญ่ที่กว้างพอจะวางกล่องของขวัญวันเกิดของดัดลี่ทั้งหมด 37 กล่องและป้าเพทูเนียมักจะใช้เวลาก่อนนอนเช็ดถูทำความสะอาดครัวเป็นประจำซึ่งความสะอาดหมดจดของห้องครัวโดยฝีมือของป้าเพทูเนียทำให้นิมฟาดอร่าท้องถึงกับเอ่ยปากชมว่าพวกมาเกิลนี่สะอาดจริงๆ ต่อไปเป็นชั้นบนครับ ชั้นบนของบ้านเลขที่ 4 มี 4 ห้องนอนห้องแรกเป็นห้องนอนของลุงเวอร์นอนกับป้าเพทูเนียเป็นห้องที่สามารถมองเห็นสวนดอกไม้หน้าบ้านห้องที่ 2 เป็นห้องสำหรับแขกซึ่งส่วนใหญ่คือป้ามาร์ชพี่สาวของลุงเวอร์นอนที่มานอนห้องที่ 3 เป็นห้องนอนของดัดลี่และห้องที่ 4 ห้องที่เล็กที่สุดเป็นห้องที่ดัดลี่ใช้เก็บของเล่นทั้งหมดของเขา ในปี 1991 ลุงเวอร์นอนยกห้องสำรองของดัดลี่ให้แฮร์รี่และเพียงแค่เที่ยวเดียวแฮร์รี่ก็ขนทุกอย่างที่เขามีจากห้องใต้บันไดขึ้นไปไว้ห้องชั้นบนได้อย่างครบถ้วนสิ่งที่แฮร์รี่เห็นในห้องสำรองวันแรกคือห้องที่เต็มไปด้วยของเสียหักพังของเล่นเก่าๆของดัดลี่ที่มีอายุไม่เคยเกิน1 เดือนแต่ถ้าจะมีอะไรที่ดูเหมือนไม่มีใครแตะต้องเลยก็คือชั้นวางของที่เต็มไปด้วยหนังสือแฮร์รี่จัดแจงเก็บของเข้าที่ไม่นานมันก็กลายเป็นห้องนอนที่ค่อนข้างน่าพอใจไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนนุ่มๆโต๊ะทำงานตู้เสื้อผ้าโคมไฟข้างเตียงรูปถ่ายพ่อกับแม่และกรงของเฮดวิกนอกจากนั้นห้องนี้ยังมีช่องเก็บของใต้พื้นห้องที่แฮร์รี่แอบเก็บการบ้านเก็บของขวัญและการ์ดวันเกิดที่เพื่อนๆส่งมาให้ส่วนประตูห้องนอนซึ่งตอนแรกเป็นประตูปกติแต่หลังจากที่เค้กก้อนโตหล่นใส่หัวคุณนายเมสันด้วยฝีมือของด็อบบี้ลุงเวอร์นอนก็เลยสั่งกักบริเวณแฮร์รี่พร้อมกับเจาะประตูแมวที่ประตูไว้ให้ป้าเพทูเนียคอยส่งอาหารให้แฮร์รี่แล้วยิ่งไปกว่านั้นลุงเวอร์นอนยังจ้างช่างมาติดลูกกรงที่หน้าต่างห้องนอนของแฮร์รี่แต่สุดท้ายลูกกรงดังกล่าวก็พังทลายด้วยฝีมือของเฟร็ดจอร์จและรอน ลุงเวอร์นอนร้ายกาจอย่างที่พูดจริงๆ เช้าวันรุ่งขึ้น เขาจ้างช่างมาติดลูกกรงที่หน้าต่างห้องนอนของแฮร์รี่ ตัวเขาเองเจาะช่องเล็กๆ ติดบานพับที่ประตูห้องเหมือนประตูแมว เพื่อใช้ส่งอาหารเข้ามาให้แฮร์รี่วันละ3 มื้อ เขาไขกุญแจประตูให้แฮร์รี่ออกไปใช้ห้องน้ำตอนเช้าและตอนเย็น ที่เหลือจากนั้นแฮร์รี่ต้องถูกขังอยู่ในห้องนอนตลอดวัน ห้องแห่งความลับบทที่ 2 คำเตือนของด็อบบี้
You're never going back to that school. You're never going to see those freaky friends of yours again. Never!
เกร็ดน่ารู้ บ้านเลขที่ 4 ซอยพรีเวตในภาคศิลาอาถรรพ์คือบ้านที่มีอยู่จริงนะครับ มันเป็นบ้านเลขที่ 12 ตั้งอยู่ที่บาร์กเชอร์ประเทศอังกฤษ และในปี 2016 ที่ผ่านมา เจ้าของบ้านตัวจริงได้ลงประกาศขายบ้านหลังดังกล่าว เป็นจำนวนเงินกว่า 21 ล้านบาท ส่วนบ้านเลขที่ 4 ที่เราเห็นนับตั้งแต่ภาค 2 ไปจนถึงภาคจบ มันถูกสร้างขึ้นใหม่ใน Leavesden Studio ซึ่งเป็นสตูดิโอถ่ายทำหลักของหนังชุด Harry Potter บ้านเลขที่ 4 ถูกสร้างขึ้นจากบ้านหลังที่ 2 ของผู้แต่ง J.K. Rowling เป็นบ้านที่เธอเคยอาศัยอยู่ตั้งแต่ยังเด็ก ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองวินเทอร์บอนใกล้กับบริสตอล สำหรับ J.K. Rowling เธอไม่เคยชอบเลข 4 เลยครับ เธอคิดว่าเลข 4 เป็นตัวเลขที่มีความวุ่นวาย และเต็มไปด้วยการไม่ให้อภัย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เธอเอาเลข 4 ไปติดไว้ที่หน้าประตูของครอบครัวเดอร์สลีย์ คำว่าพรีเวตมาจากไม้พุ่มพรีเวตมันเป็นพืชที่ปลูกเป็นแนวรั้วตามชานเมืองของประเทศอังกฤษ มีลักษณะที่น่าเบื่อและไร้จินตนาการ คำว่าพรีเวตอาจเป็นการเล่นคำมาจากคำว่า private ที่หมายถึงส่วนตัว ไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับเวทมนต์และเรื่องไร้สาระ ซึ่งก็บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยส่วนหนึ่งของพวกเดอร์สลีย์ได้เป็นอย่างดี ส่วนซอยลิตเติ้ลวิงจิงคำว่าวิงจิงของคนอังกฤษ หมายถึงพวกขี้บ่น พวกขี้แย พวกที่ชอบคร่ำครวญน่ารำคาญ
No more mail through this letterbox.
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของบ้านเลขที่ 4 ซอยพรีเวตลิตเติ้ลวิงจิงบ้านของพวกเดอร์สลีย์ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แอดได้นะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ